สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ร้านพระเครื่องของเปียกปากน้ำนะครับ ตลาดลาดปลาเค้านะครับ ภาพที่เห็นนี่เป็นรูปเคารพจตุคามรามเทพ ไอ้ไข่นกถือๆและก็พ่อแก่ฤาษีนะครับ ที่เป็น พี่เปียกตั้งเป็นเครื่องเคารพไว้ที่บ้านนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ พี่โด่งสาทร มีมุมมองในการนำเสนอนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกับพี่เปียกเหมือนเดิมนะครับ เราจะคุยกันเรื่องพระยุคสงคราม มีหลายศึกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ เป็นคลิปไม่ได้บันทึกในห้องบันทึกเสียงนะครับ
เป็นธรรมชาติ
สวัสดีครับพี่โด่ง
ครับสวัสดีครับ
พี่โด่งพี่เปียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โด่งดูคลิปกับผมพี่เปียกมันง่ายไปนะ
ง่ายไปไหมมันก็
<laughs> ไม่ใช่
ต้องใช้ความอุตสาหะพอสมควรแหละ
เป็นบ้านๆ
สบายๆเป็นธรรมชาติครับ
คือพี่เปียกถ้าตอนเย็นๆนี้ต้องมีแอลกอฮอล์หน่อย
ใช่ใช่โป้งหนึ่ง
ฟงหนึ่ง เฮ้ยทำไมวันนั้นเรากินเหล้ากันคนมองไม่เห็นเลยวะคนเขาไม่ให้ความสำคัญไปเลย <laughs> อ้าวพี่โด่ง
ครับวันนี้
พี่อยากนำเสนอพระอะไรที่แบบพระดีที่น่าเก็บน่าใช้
จะมี ครับมีอย่างที่ พี่ไตรเทพเขาบอกมานะครับก็คือ วันนี้ผมก็มี อีกเกจิอาจารย์หนึ่งหรือพระอาจารย์หนึ่งนะครับที่อยากจะมาแนะนำให้กับประชาชนชาวไทยนะครับแล้วก็เป็นพระที่เป็นมีพระจริยวัตรที่งดงามแล้วเป็นที่มีลูกศิษย์มากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ครับ ครับ ครับหลวงพ่อ
ที่ พระญาณวชิโรดม สมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโลวัดธรรมมงคล
ที่เป็นผู้ก่อตั้งสถาบันจิตตานุภาพ
สถาบันพลังจิตตานุภาพ
ครับผม
ที่สอนสมาธิให้กับเราทั้งทั่วประเทศไทยมีมากกว่าร่วม200สาขาในประเทศไทยและยังมีที่แคนาดาอีกนะครับ
ครับ พี่โด่งเข้าไปเรียนหรือเข้าไปศึกษาหรือเข้าไปปฏิบัติ
ผมเข้าไปเป็นลูกศิษย์ ในสถาบันพลังจิตตานุภาพซึ่งผมมองว่าหลายคนก็คงจะรู้จักดีนะ
รู้จักดีอยู่แล้วครับ
มันก็แบ่งเป็นรุ่นรุ่นรุ่นตอนนี้ปัจจุบันน่าจะรุ่น54แล้วผมนี่จบรุ่น35ครูหลักสูตรครูสมาธิ
ครับ
รุ่น35นะครับ
อย่างนี้นะครับ
นะ
คนสายพระไปเข้าไปสายปฏิบัติ
ครับ
แต่สายพระยังหลงเหลืออยู่
ครับ
มันอยู่ใน DNA
ครับ
สายปฏิบัติเพิ่งเข้ามาใหม่
อ๋อครับ
พอไปเข้าสายพระเนี่ยหลวงพ่อวิทยามีพระเยอะไหมเยอะการออกพระ
โอ้หลวงพ่อเรื่องหลายรุ่นเลยครับแม้กระทั่งเครื่องรางยังมีเลยอย่างตะกรุดเนี้ยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคนทั่วไปอาจจะมองไม่รู้
ครับ
มันไม่รู้แต่ถ้าพี่เข้าไปปุ๊บมีอะไรบ้างหลวงพ่อวิทยา
หลวงพ่อวิริยังสร้างพระเครื่องรุ่นแรกเนี่ยตั้งแต่ปี 2510
ยังไม่เกิด
โอ้โหนะครับตั้งแต่วัน
ครับ
อาจารย์เปียกทันอยู่
ครับ
<laughs> นะครับ
ผมเคยไปคุยกับผู้ร่วมสร้างวัดกับเขาเป็นคุณป้าหรือคุณยายอะไรสักคนหนึ่ง
นะครับ ครับ
เขาสร้างมาตั้ง2510
ใช่
ครับ
แล้วสร้างได้สวยงามด้วย
ครับ
รูปแบบหรือพุทธศิลป์เนี่ย
เป็นอะไร
จะเป็นเหรียญกลมนะครับเนี่ยฮะ เหรียญกลมรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกนะครับ2510และเป็นเหรียญสีมา2510
อันนี้นะครับโลหะนอก 100% นะครับ
อ่า
ในปี 2510 เนี่ย
ครับ
เมืองไทยยังไม่มีโรงรีดเหล็ก
อืม
อันนี้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ จนกระทั่งปี 2500 ประมาณ 25 หรือ 30 เนี่ยเมืองไทยถึงมีโรงงานรีดเหล็กของสหวิริยา อันนี้โลหะนอกแน่นอน
ครับ
สบายใจได้นะครับสำหรับคนที่เล่นอ่ะ
ครับ ครับ
เฮ้ยนี่เขาเล่นกันแพงไหม
ก็ สวยๆสวยๆเลยนะครับก็เอาของผมดีกว่าผมก็เพิ่งแบ่งลูกค้าไปอ่ะ25,000
25,000
สวยๆนะสวยแบบระดับประกวดติดที่หนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับเอาว่าเป็นว่าประมาณ15,000บวกลบแล้วกันเอาแบบกว้าง
อันนี้มีเส้นผมอันนี้พี่ใส่ไปทีหลัง
ๆอันนี้เป็นใช่
ตอนพี่เลี่ยม
ครับใช่เป็นเส้นเกศาของพระอาจารย์หลวงพ่อ
เนี่ยรุ่นแรกมีกี่เนื้อ
รุ่นแรกมีแต่ทองแดง
รุ่นแรกเนื่องจากวัดไม่มีทุนนะครับ
ครับ
วัดยังจนอยู่
ใช่
ก็ทำมาอันนี้เป็นเหรียญแจกฟรีหรือเหรียญอะไร
อันนี้ก็ผมว่าก็น่าจะให้บูชาที่วัดด้วย
ครับผม นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อวิยัง
ครับ รุ่นแรกนี่ มีหลายรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นแรกคือมีทั้งสมเด็จก็มี2510มีเหรียญนะครับก็มีแล้วก็พระกิ่งหลังค่อมก็มีครับ2510หมดเลยนะ
เดี๋ยวก่อน นี่นะครับ อันนี้ถ้าจังเป็นโลหะนอกนะครับที่ผมมองดูนะครับ
ครับ
พอเป็นนิดนึง
ครับ <laughs> ทีนี้ว่า คือต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าพระอาจารย์หลวงพ่อผมขออนุญาตเรียกพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังนะครับในศิษย์สายตรงเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วผมเองก็เป็นอาจารย์ริยศาเป็นอาจารย์
สอน
บรรยายหลักสูตรครูสมาธิด้วยนะครับทุกวันนี้ก็ยังสอนอยู่สอนมา10
ครับ ครับครับ
ปีบรรยายมา10 ปีแล้ว
ครับ
ก็เลยค่อนข้างจะลึกซึ้งกับพระอาจารย์หลวงพ่อ
ครับ
นะครับต้องเล่ามาและที่สำคัญคือพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยเป็นศิษย์องค์สุดท้ายที่ ทันพระอาจารย์มั่น
ครับ
นอกจากจะทันแล้วยังเป็นพระอาจารย์หลวงพ่อเรียกว่าเป็นทศ
ครับ
คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระสงฆ์
ผู้ติดตาม ผู้ติดตาม
ผู้เป็นพระสงฆ์ที่อุปถากพระอาจารย์หลวงพ่อ
ครับ
คือเวลาเดินหลวงพ่อพระอาจารย์หลวงพ่อต้องเกาะมาแขน
ต้องเกาะแขน
นะครับอันเนี้ยนะฮะ
ครับ
นะก็ คือก็ ท่านก็เป็นลูกศิษย์คนสนิทเลยนะฮะที่อยู่ใกล้ชิดกับพระอาจารย์มั่นเพราะว่าเป็นคนนวดแขนนวดขาเลย
ครับครับผม
ดังนั้นจึงได้ธรรมะแล้วก็หลายๆอย่างที่เป็นข้อคิดและข้อปฏิบัติในการทำสมาธิหลายๆอย่างจากพระอาจารย์มั่น
ที่ หลวงทุกปีหลวงพ่อวิยังสร้างพระมา
หลวงพ่อยัง
ทุกปี ทุกปีออกไหมตอนที่หลังจากรุ่นแรกแล้วอะ
ก็มีออกมาไปเรื่อยไม่ทุกปีครับแต่ก็อาจจะเป็น2-3 ปี 3-4 ปีทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นที่นิยมในหมู่ลูกศิษย์
เป็นที่นิยมในหมู่ลูกศิษย์ครับใช่แต่ที่แพงที่สุดก็ต้องแน่นอนครับต้องเป็นรุ่นแรก
ครับ
ก็จะมีรุ่นหลักๆอยู่ 3-4 รุ่นครับที่ได้รับความนิยม
พี่หลงพอไปเข้าไปคุกคีแล้วพี่โด่งก็ศึกษาเรื่องพระของท่านด้วย
แน่นอนครับเราเป็นผู้นิยมชมชอบเราเป็นนักเลงพระใช่ไหมครับตามอาจารย์เปียกนะไม่ได้เป็นเซียนพระ
ครับ ไปพอไปหาพระไปหาไปศึกษาพระธรรมก็ได้พระเครื่องมาด้วย
ใช่ครับ
หรือไปหาพระเครื่องก่อน
ไม่ครับจริงๆแล้วเราไปเรียนสมาธิตอนนั้นเขาไปเรียนยังไม่รู้เลยพระอาจารย์หลวงพ่อสร้างเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วสายปฏิบัติธรรมสายเนี่ยนะครับ
ไม่คิดว่าจะมี
เขาจะไม่มี
เออ
นะครับ
อ่ะ
ปรากฏว่ามีครับ
มีเกือบถึง100 รุ่นไหม
ไม่น่าถึงนะ
ไม่น่าถึง
น่าจะมีประมาณสัก 30-40 รุ่น
เป็นพระที่
ที่ทันพระอาจารย์หลวงพ่อนะ
พระสร้างหลวงพ่อสร้างเองนะครับวัดสร้างเอง
มีบางรุ่นที่ลูกศิษย์สร้างถวาย
อ่า
ก็มีครับ
ครับ
นะลักษณะนี้นะครับทีนี้ว่าที่อยากจะย้ำเรื่องรุ่นแรกปี2510เนี่ยก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยสายกรรมฐานทั้งหมดในสายพระอาจารย์มั่น
อ่า มาปลุกเสก
มา ผมว่ามาหมดเลยนะ
ในยุคนั้น
ครับไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์กงมา
ครับ
นะครับแล้วก็หลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาวหลวงปู่ดุลน่ามาหมดเลยครับ
ครับ
ครับเพราะว่าพระอาจารย์หลวงพ่อถือว่าเป็นศิษย์ผู้น้องของพระอาจารย์เหล่านี้
ตอนนั้นนะครับ
ครับ
วัด วัดอะไรธรรมมงคลเนี่ย
ครับตอนนั้นยังเป็นทุ่งนาเลย
ยังเป็นทุ่งนาอยู่นะครับเวลาจะสร้างวัดทีนึงเนี่ยเขาต้องระดมพระลูกศิษย์สายเดียวกันมาช่วยกันปลุกเสก
โอ้โหครับเราเกิดไม่ โอ้มาช่วยกันหมดเลยครับ
ครับ
แล้วสิ่งที่น่าประทับใจในการปลุกเสกซึ่งหลายคนไม่ทราบผมเนี่ยทราบ ผมทราบมาจากพระที่เป็นอุปถากพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังเลย
ครับ
นะฮะปัจจุบันเป็นด็อกเตอร์เป็นอาจารย์เป็นด็อกเตอร์ที่มหาวิทยาลัยรังสิต
ครับ
คนนี้เป็นคนเล่าให้ผมฟังเอง
ครับ
และแกเล่าให้ผมฟังจากที่พระอาจารย์หลวงพ่อเล่าให้กับด็อกเตอร์ท่านนี้ฟัง
ครับ
ด็อกเตอร์ท่านก็เป็นเพื่อนสนิทกับผมเป็นอาจารย์ยศาด้วยกันนะเขาเล่าให้ฟังว่าต้องเล่าอะไรสั้นๆครับคือในระหว่างที่ปลุกเสกปี2510เนี่ยนะครับวัตถุมงคลทั้งหมดก็คือมักจะวางอยู่ตรงกลางอุโบสถ
ครับ ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็โยงสายสิญจน์ลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับที่เราเห็นกันในพิธีปลุกเสกเนี่ยนะทีนี้มันก็จะมีผ้าขาวผ้าดิบห่อหุ้มอยู่
ครับ
นะครับ ในระหว่างที่ปลุกเสกเนี่ย ด้วยพลังจิตที่แก่กล้าของเกจิอาจารย์ในยุคนั้นสายกรรมฐานมาหมดเนี่ยนะครับ
ครับ
ผ้าขาวเนี่ยลอยขึ้นเลยกระพือแล้วก็ลอยลงลอยขึ้นกระพือแล้วลอยลงอย่างนี้ในปรมิธีซึ่งเราเกิดกันไม่ทัน
ครับ ครับ
หรือถึงเกิดทันก็เด็กเกินไป
ที่จะได้เข้าไป
ครับอย่างนี้นะแต่ว่าอันเนี้ยพระอาจารย์หลวงพ่อเล่าให้กับ ลูกศิษย์อุปถากลูกศิษย์อุปถากมาเล่าให้ผมฟังว่า
ครับ
พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าเนี่ยผ้าเนี่ยครับคือแบบ เป็นที่มหัศจรรย์แล้วพระอาจารย์หลวงพ่อก็บอกกับ ลูกศิษย์อุปถากว่า เนื่องจากพลังจิตที่แก่กล้าของเกจิอาจารย์ทั้งหลาย
ครับ
รวมทั้งพระอาจารย์หลวงพ่อด้วยเนี่ยฮะ มันรุนแรงแล้วมันเข้มขังแล้วมันมีพลังจิตที่สูงมาก
ครับ
อาตมาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะควบคุมให้มันอยู่ได้เลย
ครับ
เนื่องจากว่าพลังจิตเนี่ยแก่กล้ามากในวัตถุมงคลรุ่นนี้ปี2510ครับแล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลจริงจาก พระอุปถากพระอาจารย์หลวงพ่อคนใกล้ชิดเลย
ไอ้พี่ถ้าผมมาขอแบ่งมีไหม
อะไรนะครับ
ถ้าผมมาขอแบ่งพี่เนี่ยมีไหมปี2510
ถ้าหลอก210น่าจะไม่มี
นะ แล้วมีพี่มีรุ่นไหน
ก็มีรุ่นอื่นที่พันพระอาจารย์หลวงพ่อครับเดี๋ยวไปหามาให้
ถ้าใครนี่นะครับโทรไปหาเลยนะครับพี่
ครับ
โด่งสาทร
ดงสาธรนะครับ
ทั้งเว็บไซต์ทั้ง YouTube เข้าไปได้เลยนะครับ
ครับมาครับ
พี่โด่งมีพระอะไรขายบ้าง
หมายถึงพระอะไรพระเขา
พระอื่นๆของพี่อ่ะ
อ๋อเยอะแยะไปหมดสายพระยอดนิยมครับ FC ผมเขาจะรู้ดีเลยครับนะ
ถ้า FC ไม่ใช่ยังไม่ดูนะครับ
ครับ
มีอะไรบ้างพี่ยกตัวอย่าง
ก็
เข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับ
ครับก็มีพระหลักๆครับหลวงปู่ทวด2497นะครับหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะครับพระ 25พุทธศตวรรษสายวัดระฆัง100
ว่ามี ครับ ครับ
ปีพระหลักยอดนิยมทั่วๆไป
ครับ ครับ
ครับก็มีครับแต่ว่าจะเหลือหรือไม่เหลืออีกเรื่องตามเวลา
คือมาก่อนได้ก่อน
นะครับ ครับนะ
วันนี้เราจะมาคุยกับพี่เปียกเรื่องพี่จบยัง
ครับ ก็ขอ
อีกอันหนึ่งนี่อีกอันหนึ่งนี่
อนุญาตแนะนำ เดี๋ยวจบนิดนึงคือขออนุญาตแนะนำให้รู้จักพระอาจารย์หลวงพ่อพระอาจารย์หลวงพ่อนะฮะพระอาจารย์หลวงพ่อ
ไม่ต้องอนุญาตเลย ครับ
พระยาสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสุจินทโลนะครับเป็นกิจอาจารย์องค์สุดท้ายที่ท่านพระอาจารย์มั่นนะครับและสร้างวัตถุมงคลที่น่าสนใจมากมายอาจจะไม่ต้องเป็นรุ่นแรกที่เป็นแพงก็ได้รุ่นไหนก็ได้ที่ทันพระหลวงพ่อครับสบู่มนทิพย์ครับ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ
รังสรรค์โดยผมโด่งสาธรนะครับเป็นสบู่น้ำมนต์ที่รวบรวมมากกว่าน้ำมนต์มากกว่า9วัดวัดดังๆนะ
เดี๋ยวผมต้องไปทำทับพี่ละ99 วัด
อ๋อเลยครับ
เพิ่มเลข9มาอีกตัวหนึ่ง
นะครับก็เสมือนหนึ่งว่าอาบน้ำมนต์ที่บ้านนะฮะมากกว่า9วัดในห้องน้ำส่วนตัวอาบได้ทุกวัน
ครับ ครับ
นะฮะแล้วผมไม่ใส่สีไม่ใส่น้ำหอม
ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสแพ้เนี่ยแทบจะไม่มีเลย
ครับ
นั้นเนื่องจากไม่ใส่น้ำหอมมันจึงเป็นถวายพระสงฆ์นะครับพระสงฆ์แม่ชีผู้ถือศีลแปดได้หมดและยังเป็นสบู่เจเพราะเราไม่ใส่ไขมันสัตว์ดังนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องแพ้ผมถวายสมเด็จปัจจุบันมา 6-7 รูปนะครับพระครูพระพรหมพระเทพผมถวายมาหมดแล้วนะครับสบายใจได้นะครับถวายสังฆทานได้
เฮ้ย แต่พี่ลืมถวายไตรเทพ
อ๋อครับเดี๋ยวเอามาเผื่อหน่อยนะครับ <laughs> นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ย
เฮ้ยถวายเจ้าคุณเปียกยัง
โอ้โหเรียกคุณเวียใช้ประจำเลย
ใช้ทุกวันเมื่อเช้ายังใช้อยู่เลย
ฮะเจ้าคุณเปียก
เมื่อเช้ายังใช้อยู่เลย
เฮ้ยผมเรียกเจ้าคุณเปียกพอได้ไหม
ได้ยังใช้อยู่เลย เมื่อเช้ายังใช้อยู่เลย
เจ้าคุณเนี่ยเขาเรียกคนในคนแก่ในอดีตนะครับเขาเรียกได้เจ้าคุณเปียก
ใช้ทุกวัน ใช่ใช่
เป็นไงบ้างโฆษณาหน่อยครับใช้เป็นไงบ้างพี่เปียก
แล้ว
ก็ใช้ทุกวันอะใช้อาบน้ำสระผมเนี้ยใช้เนี้ย
ครับ
พี่ใช้สบู่สระผมด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ได้เลยครับสระผมได้ในก้อนเดียวเลย
ก็ใส่อยู่
ก้อนเดียวใช้สระผมอาบน้ำได้หมดเลย
ใช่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 
ละเลงเลยทั้งตัวนะครับ
นี่
ใช้อยู่ใช้อยู่
สะดวกอาบน้ำได้เร็วนะครับแล้วก็เหมือนกับอาบน้ำมนต์ไปในตัวนะฮะแล้วก็ผม
เฮ้ยปลุกเสกไหม
ใส่ โอ้น้ำมนต์อย่างเดียวก็ถือว่าปลุกเสกในตัวแล้ว
ไม่ สบู่มีปลุกเสกไหม
น้ำมนต์ไงน้ำมนต์9 วัด 10 วัดน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ววัดดังๆ
เดี๋ยวผมไปครับวันก่อนผมไปเจอหลายเกจินะครับเดี๋ยวนี้เขานิยมไปให้พระปลุกเสกเกือบทุกอย่างนะครับ
อ๋อ อันนี้น้ำมนต์วัดดังๆครับ พระพุทธชินราช นะครับที่พิษณุโลกพระปางวัดอรุณนะที่คนขึ้นเยอะๆหลวงพ่อโสธร
ครับ ครับ
หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับหลวง